เริ่มต้นของโครงการของรุ่นที่ 5 กันก่อนเลยค่ะ และก่อนที่จะพาน้องๆเดินทางไปยังวัดเขาแผงม้า หลังจากที่ได้ลงทะเบียนกันเรียบร้อยแล้ว ก็ได้มีกิจกรรม You Can Do It ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะให้น้องๆค้นหาตัวเอง แล้วก็วิเคราะห์ว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน ซึ่งก็มีพี่บิ๋มคุณเมธินีอินทจักร ผู้จัดการโครงการอาวุโสมูลนิธิไทยคม ได้มาให้ความรู้น้องๆในกิจกรรมแรกของโครงการค่ะ
สำหรับกิจกรรม You Can Do It นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในค่ายธรรมะทันทีรุ่นที่ 5 ของเราค่ะทำไมเราต้องเอากิจกรรม You Can Do It มาไว้ตอนแรกก็คืออยากให้น้องๆเนี่ยได้รู้จักกันก่อนรู้จักเข้าใจพฤติกรรมตัวเองก่อนแล้วก็จะได้ไปเข้าใจถึงพฤติกรรมของเพื่อนๆคนอื่นด้วยว่าแต่ละคนมีความแตกต่างกันอย่างไรแล้วก็เราจะอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างไรอย่างมีความสุขค่ะโดยที่จะใช้แบบประเมิน DISC นะคะของดร.วิลเลียมส์มาตันนะคะก็เป็นแบบประเมินง่ายๆจะทำให้รู้ว่าคนมี4บุคลิกหลักๆนะคะพฤติกรรม4แบบคนทั้ง4ประเภทเนี่ยจะต้องอยู่ร่วมกันนะคะในสังคมแล้วก็จะเป็นกลุ่มที่ดีมากเลยถ้าในแต่ละกลุ่มหรือว่าเรามีเพื่อนในแต่ละพฤติกรรมที่แตกต่างกันการที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นๆในสังคมเนี่ยนะคะก็ต้องใช้สติในการคิดว่าแต่ละคนพฤติกรรมไม่เหมือนกันเราจะประคองชีวิตของเรานะคะยังไงที่จะใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นค่ะ
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
มูลนิธิไทยคมนะครับเป็นองค์กรการกุศลก่อตั้งโดยพันตำรวจโทดร.ทักษิณ ชินวัตรมีวัตถุประสงค์คือต้องการที่จะสนับสนุนและส่งเสริมให้เยาวชนไทยคิดเป็นทำเป็นสามารถแข่งขันได้บนเวทีโลกตัวกิจกรรมหลักๆของมูลนิธิไทยคมเนี่ยแยกออกเป็น3เรื่องด้วยกันเรื่องแรกเลยคือเรื่องของ การส่งเสริมทางด้านการศึกษาซึ่งเราเรียกว่า Innovative Learning เป็นการส่งเสริมให้เด็กเนี่ยเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริงหรือ Project Based Learning นะครับ เรื่องที่2คือเรื่องของการพัฒนาเยาวชนหรือ Youth Development คือการส่งเสริมที่นอกเหนือจากทางด้านวิชาการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะสร้างแรงบันดาลใจ ส่งเสริมให้เด็กเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเอง รวมถึงการพัฒนาทางด้านสติและปัญญา เรื่องที่ 3 คือเรื่องของกีฬาโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลนะครับ ซึ่งทางวิทยาไทยคมเองเนี่ยเราสนับสนุนอย่างต่อเนื่องมา ปีนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่ 22 แล้วสำหรับโครงการทำทันทีรุ่นที่ 5 นี้ เป็นโครงการที่ทางมูลนิธิไทยคมดำเนินการมาแล้ว ปีนี้เข้าสู่ปีที่ 3 นะครับ เราได้มีการจัดค่ายธรรมะให้กับน้องๆในระดับมหาวิทยาลัยจากทั่วประเทศนะครับ เป็นรุ่นที่ 5 ซึ่งครั้งนี้เรามาจัดที่วัดเขาแผงม้า จังหวัดนครราชสีมา วัตถุประสงค์หลักๆของโครงการนี้คือเราต้องการที่ให้น้องๆเนี่ยมีโอกาสได้พัฒนาตนเอง โดยเฉพาะเรื่องของสติ ผ่านการนั่งสมาธิ เนื่องจากว่าเป็นสิ่งที่ทางมูลนิธิเองเราเห็นว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ โดยเฉพาะเด็กยุคใหม่ ที่จะต้องอยู่ในโลกแห่งการแข่งขัน และมีการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงและก็รวดเร็ว เนื่องจากว่าเมืองไทยของเราเองนะครับ อย่างที่เราทราบอยู่ว่าเป็นเมืองพุทธ โดยเฉพาะเด็กยุคใหม่เนี่ย กิจวัตรประจำวันของเด็กๆเนี่ยเปลี่ยนไป เวลาในการเข้าวัด น้อยลง แล้วมีความรู้สึกว่าวัดเนี่ยเป็นเรื่องไกลตัว ไกลก็ไม่อยากจะเข้าวัด เราอยากจะเปลี่ยนวิธีคิดของน้องๆใหม่ จริงๆ เราอยากให้วัดเป็นสถานที่แห่งการเรียนรู้ เป็นเหมือนกับศูนย์ฝึกอบรมของตัวเอง โดยเฉพาะทักษะทางด้านชีวิต นะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนให้น้องๆเองเนี่ยหาเวลาหาโอกาสเข้าวัดบ้าง ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าวัดเองเนี่ยมีสิ่งให้น้องๆเนี่ยเรียนรู้ต่างๆมากมาย แค่มีโอกาสได้เข้ามากราบพระ ได้มีโอกาสมาฟังธรรมบรรยาย หรือได้มีโอกาสเข้ามาร่วมนั่งสมาธิ ก็ถือเป็นการพัฒนาตนเองแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่อยากให้น้องๆเข้าวัดเฉพาะตอนที่มีปัญหา แต่อยากให้เข้าวัดเมื่อมีเวลาว่าง ซึ่งเชื่อว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากการเข้าวัดครับ
ผมอาจจะเหมือนวัยรุ่นหลาย ๆ คนที่มองว่าถ้าพูดว่าการปฏิบัติธรรม ไม่เอาไม่ใช่ตัวเองไม่อยากทำน่าเบื่อ ผมว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกอย่างนั้นจนผมได้ลองมาเข้าค่ายปฏิบัติธรรมอย่างนี้
สำหรับฝ้ายว่ามันได้อะไรหลาย ๆ อย่างมากค่ะทำให้เราเป็นกันเองแบบไม่ต้องเครียดจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะมีกิจกรรมที่มันเกี่ยวกับการทำความดีคิดเป็นทำเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยได้ทำให้เรารู้สึกว่า ทำให้เรารู้สึกถึงการที่เราสามารถลงมือทำได้จริง ๆ ก็คือกิจกรรมนั้นนะคะ
เหตุผลที่ผมได้มาค่ายทำทันทีนะครับอันดับแรกเลยก็คือมาจากการแนะนำของเพื่อนครับและเหตุผลส่วนตัวอีกอย่างหนึ่งนะครับเนื่องจากผมเองเริ่มหันมาสนใจในเรื่องของการปฏิบัติธรรมด้วยครับและค่ายนี้นะครับเป็นอีกค่ายหนึ่งที่ผมมีความรู้สึกว่าค่ายนี้น่าจะเป็นมากกว่าการปฏิบัติธรรม
เป็นค่ายธรรมะที่ ไม่เชิงธรรมะอย่างเดียวค่ะ มีกิจกรรมต่างๆ ให้ร่วมสนุกอะค่ะ ก็รู้สึกว่าทำให้มีสติอะค่ะ แต่ว่าสติไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเดินจงกรมอย่างเดียว สติขึ้นอยู่กับการที่เรา ทำการกระทำอย่างอื่นด้วยอะค่ะโดยส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจรับเพื่อนใหม่อะค่ะแต่พอมาอยู่ในค่ายนี้ก็จะได้กลิ่นอายที่มีความเป็นมิตรภาพมากขึ้นก็ทำให้ตัวเองอะค่ะเปิดรับเพื่อนใหม่มากขึ้นนะคะ
สุดท้ายนี้นะคะฝ้ายก็ต้องขอขอบคุณนะคะมูลนิธิไทยคมนะคะค่ายธรรมะทันทีค่ะที่ให้โอกาสฝ้ายนะคะได้มาปฏิบัติธรรมแล้วก็ร่วมมาทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆและก็พี่ๆทีมงานทุกคนนะคะถ้าเกิดไม่มีค่ายแบบนี้เกิดขึ้นนะคะมันก็อาจจะทำให้เด็กรุ่นใหม่หรือเยาวชนรุ่นใหม่ อาจจะเข้าใกล้ธรรมะได้ยากขึ้น พอมีค่ายแบบนี้แล้วก็ทำให้เด็กรุ่นใหม่นะคะได้มีโอกาสเข้ามาใกล้ชิดกับธรรมะมากขึ้นค่ะ
จริงๆ แล้วไอโมชอบทุกกิจกรรม เพราะว่าเหมือนกับว่าทางมูลนิธิไทยคมนะคะ จัดกิจกรรมขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้เกิดความลงตัวมากที่สุดนะคะ มีการเริ่มต้น มีการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มีการทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็มีจุดจบลงท้ายด้วยดีก็คือมิตรภาพนะคะ ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างทุกกิจกรรมที่ได้ทำเนี่ยมันเป็นความลงตัวค่ะ
คนไหนนะครับที่สนใจในอยากมาเข้าร่วมค่ายทำทันทีนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูใน Facebook มูลนิธิไทยคมนะครับ
และนี่ก็คือโครงการดีๆ อย่างโครงการทำทันทีค่ะ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อน้องๆเยาวชนระดับมหาวิทยาลัย ให้น้องๆได้เข้าถึงธรรมะได้อย่างง่ายๆค่ะ ต้องขอขอบคุณมูลนิธิไทยคมนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้เพื่อน้องๆค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านข้างนี้ค่ะ และคุณผู้ชมก็สามารถติดตาม